ปากเอ่ยปาก
ขอเพียงรักจริงไม่ทิ้งกัน ร่วมงานหน้าเวที สาวยาหมอหนุ่มราตรี นั้นมีใจทุ่มเท
แฟนคลับนั่งยิ้มปลื้มใจ
แฟนคลับส่งเสียง ชอบใจ
ขอเสียงดังๆเป็นกำลังใจให้อีกสักครั้งนะครับ
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณนะคะ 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 ขอบคุณค่ะ
และพบกับดาวตลกน้อง ตั้นโนออน
สวัสดีครับ น้องนุ่น
และดาวดาวตลกฝ่ายหญิงครับสีฟ้าลูกโสธรครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เขาบอกว่าให้เกี่ยวอีกรอบหนึ่งอีกแล้วอะ
อืมสรุปแล้ววันนี้วันเกิดใครวันเกิดมึงหรือวันเกิดพี่มึง ขอบคุณครับ โอ้ ขอบคุณ
ค่ะ
รางวัลจากด้อมด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออขอบคุณมากครับ อู้เสียงดีจริง ๆ เลย
และพบกับดาวตลกนะครับจากโคราชครับป้อแป้ลูกเจ้าแม่ไฉไล
ครับ โอ้ ขอบคุณมากครับ เออ เฮ้ย เฉพาะรับรางวัลนี้ก็หมดเวลาก็เลิกกลับบ้านได้แล้วเนี่ย ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
โอ้ขอบคุณ